สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นสายเกมเมอร์อย่างผมจะต้องเคยเห็นหรือเคยเล่นเกมแนว Bullet Hell Action Roguelite กันมาแล้วใช่ไหมครับ อย่างเกมนี้ เกมนี้ หรือว่านี้ ตอนนี้พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงเกมเหล่านี้กัน วันนี้ผมจะมาพูดถึงโหมดใหม่ในเกม LOL ที่มีชื่อว่า Swarm กันนะครับ โอเค เข้าสู่โหมดมาจะมีตัวละครที่เลือกเล่นได้ 2 ตัวละคร จิงและก็เซราฟีน แน่นอนแหละว่า 2 ตัวละครนี้ความสามารถจะแตกต่างกัน ในคลิปนี้ผมจะพูดแค่จิงตัวละครเดียวแล้วกันนะครับ อาวุธประจำตัวของจิงจะมีชื่อว่าเหมียวเหมียว จิงจะยิงกระสุนหลายนัดไปยังทิศทางการวางเป้าของเรา กระสุนแต่ละนัดจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวแรกที่โดน สกิล passive ของจิง Get Excited เมื่อใดก็ตามที่จิงสังหารศัตรู 70 ตัว เธอจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วจะค่อยๆ ลดลง และเร่งสกิล 150 หน่วยเป็นเวลา 8 วินาที ต่อไปเป็นสกิลของจิงแล้วนะครับ สกิลแรก Fish Bones จิงจะยิงจรวดระเบิดใส่ศัตรูตัวแรกที่โดน สกิลที่ 2 Super Mega Death Rocket จิงจะยิงจรวดที่จะระเบิดออกที่ตำแหน่งของการวางเป้าของเรา แรงสูงสุดถึง 2,700 หน่วย ตามพลังชีวิตที่หายไป หลังจากที่เราพูดถึงสกิลของจิงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรามาต่อกันที่ศัตรูของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ประเภท 1. Normals มอนสเตอร์ขนาดเล็กมีพลังชีวิตและ damage ต่ำไปจนถึงปานกลาง แต่พวกมันว่องไวเคลื่อนที่ได้เร็ว 2. Elite เป็นมอนสเตอร์ทั่วไปที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ มีพลังชีวิตที่เยอะขึ้น มอนสเตอร์ Elite ตัวของมันจะเรืองแสง 3. Mini Boss เป็นมอนที่ช้าแต่แข็งแกร่ง มีขนาดที่ใหญ่ มีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน และ Mini Boss จะมีหลอดเลือดโชว์ข้างบนหัวของพวกมันอีกด้วยนะ และสุดท้ายบอส บอสจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และก็อันตรายที่สุด และยังเป็นเป้าหมายหลักของแต่ละเลเวลอีกด้วย แน่นอนว่าการสังหารมอนสเตอร์ก็ต้องมีสิ่งตอบแทนที่เราจะได้รับด้วย โดยมอนขนาดเล็กทั่วไปก็จะให้ค่าประสบการณ์กับเรา เห็นไหมครับไอ้ลูกสีฟ้านั่นน่ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยม โดยค่าประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น จะมีปืนใหม่ๆ มาให้เราได้ลองใช้ หรือสกิลติดตัวให้คุณได้อัพตามสไตล์ของคุณเอง ต่อไปพวก Elite และ Mini Boss จะ drop Access Card และเงินจำนวนหนึ่ง Access Card เมื่อคุณเดินเข้าไปเก็บจะมีหน้าต่างขึ้นมา โดยจะสุ่มอัพสกิลติดตัว หรืออัพอาวุธที่เรามีให้ดียิ่งขึ้น โอเค ต่อมาเรามาพูดถึงสิ่งของใน map กันบ้างดีกว่า สิ่งแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือ Obelisk ถามว่า Obelisk เนี่ยมันคืออะไรอะเหรอ มันก็คือสิ่งของที่จะช่วยให้เราผ่านด่านง่ายขึ้น อย่างในด่านแรก เมื่อผู้เล่นไปยืนในบริเวณ Obelisk มันจะค่อยๆชาร์จจนเต็ม และจะมอบพลังชีวิตให้กับทุกคนภายในทีม และหลังจากที่ใช้งานไปแล้ว Obelisk อันนั้นจะไม่สามารถใช้ได้ในระยะเวลาหนึ่ง ยังไม่หมดนะครับ ภายใน map ยังจะมีกล่องอยู่มากมาย กล่องอันนั้นอ่ะจะมีชื่อเรียกว่า Pots ทุกครั้งที่เราทำลายกล่องจะ drop เงินมาจำนวนหนึ่ง และยังมีโอกาส drop Healing Pack และ Vacuum Orb อีกด้วย ในระหว่างที่เราเล่นอยู่จะมี quest ของยูมิให้เราทำ คุณจะไม่ทำมันก็ได้นะครับ ถ้าคุณต้องการความท้าทาย แต่ผมว่าคุณทำมันดีกว่า พอเราเดินเข้าไปในวงของยูมิแล้ว รอจนวงมันปิด ก็จะมีมินิเกมเล็กๆ น้อยๆ ให้คุณได้เล่น ถ้าคุณเล่นจนผ่าน ก็จะได้รับความสามารถพิเศษ ที่จะทำให้คุณผ่านด่านได้ง่ายกว่าเดิมไปอีก แต่ถ้าคุณทำภารกิจของยูมิไม่ผ่าน คุณก็จะไม่ได้อะไรเลย ไม่เป็นไร ถ้าคุณพลาดรางวัลพิเศษจากยูมิ คุณยังมีโอกาสเจอกับมิสฟอร์จูน สิ่งที่คุณต้องทำมันง่ายนิดเดียว นั่นก็คือคุณต้องรีบวิ่งเข้าไปในวง และรีบปิดวงให้ทัน ถ้าคุณทำสำเร็จ คุณจะได้รับ buff พลังมหาศาลให้กับทั้งทีม มาแบบชั่วคราว ที่เราจะเรียกมันว่า Battle Bunny Boon แต่ถ้าคุณยังทำมันไม่สำเร็จอีกเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม หลังจากที่เราจัดการบอสหลักได้แล้ว จะขึ้นรางวัลที่ได้จากการทำ Object ต่างๆ Objective ในหน้า Objective จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้ของรางวัลที่คุณต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ไปให้ถึงเลเวล 25 ด้วยการเล่นจิง จะปลดล็อก Vortex Globe แล้วก็ไปให้ถึงเลเวล 25 ด้วยการเล่นเซราฟีน จะอัปเกรดจำนวน projectile ต่อมาในหน้าอัปเกรดก็จะมีสกิลติดตัวให้เราอัพมากมาย โดยใช้เงินที่ได้จากการเล่น จะเห็นได้ว่าบางสกิลจะยังคงล็อกอยู่ วิธีปลดล็อกก็ง่ายๆ ก็คือการไปทำ Objective นั่นเองงิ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 งและในโหมดนี้ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง 4 คนเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน จริงๆในโหมดนี้เนี่ยยังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ได้พูดเลยนะ แต่ในคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน สุดท้ายนี้ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดหรือว่าพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปพักก่อน เฟิร์สซูพรีมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ